Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
เรามาดูเจ้าตัว Spot Flow นะ Flow ของ Bitcoin ETF กันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีการรายงานว่าไงบ้างนะครับ วันที่ 15 นะครับ เมื่อวานนะ โอ้มียอดซื้อนะครับ Grayscale ไม่ขายด้วยนะแล้ววันที่ 12 Grayscale ซื้อนะครับ แล้วก็วันที่ 15 เนาะวันที่ 15 Grayscale ไม่มีขายนะครับ แล้วก็ BlackRock ซื้อเยอะด้วยนะครับ โอ้หลายเจ้าซื้อเยอะนะครับ ARK Invest อีกนะครับ ซื้อหลักพันเลย เกือบ 2,000 เหรียญนะ นี่ก็เท่าๆกันเลยนะ ยอดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ทางด้าน BlackRock กับ ARK Invest นะ ยอดซื้อเยอะครับ เลยทำให้ราคาค่อนข้างดีดเนาะ เมื่อวานเนี่ยค่อนข้างดีดเลย แต่วันนี้มันไปเจอข่าวตัวนี้ล่ะสิครับ ประเด็นน่ะ Mt. Gox ครับ ได้ทำการโยกย้ายนะครับบิตคอยจำนวน 91,755 บิตคอยนะ เมื่อเช้านี้ไปยังที่อยู่ใหม่นะครับ เตรียมที่จะแจกจ่ายนะครับเนี่ยแหละครับ ยอดนี้เนาะ Mt. Gox เนาะMt. Gox นะครับ 44,000 44,000นะครับ แล้วก็ Mt. Gox นี่อีก 47,000นะครับ และล่าสุด Mt. Gox เมื่อเวลากี่โมงไม่ทราบนะครับ แต่ล่าสุดนะล่าสุดที่ผมตามอัปเดตนะ ก็มีการโยกไปอีกนะครับ 48,000นะ ไม่รู้ว่าโยกครบหมดหรือยัง อันนี้มันเกิน 90,000นะครับอันนี้มันเกิน 90,000นะ 448 แล้วเนี่ย 49 แล้วเนี่ย 90,000 กว่าแล้ว แล้วจาก CoolWallet เนี่ย จากกระเป๋า CoolWallet เนี่ยโยกไปอีกน่าจะทยอยคืนให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ดูจากแดงๆนะครับ เริ่มกระจายเลยนะครับสำหรับ Mt. Gox นะเริ่มทยอยไปแล้วว่าตอนนี้สถานการณ์ Mt. Gox ที่ถือครองอยู่ address ที่ถือครองอยู่นะ ที่จริง Mt. Gox ถือครองไว้เยอะมากๆนะครับ แสนกว่า 134,000 8,000 บิตคอยนะครับ ทั้งที่โอ้แกโอนออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะโอนออกไปค่อนข้างเยอะแล้วแกยังเหลืออยู่ตั้งเยอะนะครับไม่น่าเทขายเองนะ มีแต่เอาคืนให้กับลูกค้ามากกว่านะครับ ถ้าเทขายอีกทีก็เจ๊งบงครับ <laughs> แต่ถ้ายกในลักษณะเป็นโอนเข้ากระเป๋านี่น่าจะไม่มีผลต่อราคาสักเท่าไหร่ นอกจากคนที่ได้รับบิตคอยเนี่ยกลับไปแล้วไปเทขาย อันนั้นแหละมีผล เพราะว่าเหรียญบิตคอยน์มันถูกโยนเข้าสู่ตลาดใช่ไหม พอถูกโยนเข้าสู่ตลาดปุ๊บคราวนี้ราคามันก็จะย่อนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันสักนิดหนึ่งนะ ระมัดระวังกันด้วยนะช่วงนี้นะครับ ก็ติดตามอย่างใกล้ชิดเนาะเกี่ยวกับทางด้าน Mt. Gox เดี๋ยวผมก็พยายามอัปเดตเกี่ยวกับ Mt. Gox ให้กับเพื่อนๆทุกวันแล้วกันว่า สถานการณ์มันเป็นยังไง ตอนนี้ เขาเคลียร์ตรงนี้จบหรือยัง ถ้าเคลียร์จบนะ ผมว่า โอ้ น่าจะพุ่ง to the moon พอสมควรนะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็นข่าวอีกหนึ่งข่าวนะครับ ทางด้านคุณ Larry Fink นะครับ CEO ของ BlackRock นะ ตอนแรกอ่ะพี่แกบอกว่า Bitcoin อ่ะผมไม่เชื่อใจนะครับ ของพวกเนี้ย <laughs> ผมไม่เชื่อใจง่ายๆนะ ผมไม่เป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆนะตรงนี้นะ และผมไม่เชื่ออย่างภาคภูมิใจเลยแบบเต็มใจอ่ะแบบ เปิดอกพูดเลยว่า ผมไม่เชื่อนะ หลังจากนั้นพี่แก ออกมาศึกษาอย่างเต็มที่และอย่างที่เราเห็นนะครับ BlackRock ทยอยซื้อ Bitcoin อย่างหนักหน่วง เปิด spot Bitcoin ETF ไล่เก็บเหรียญนะครับ และตอนนี้พี่แกกลับคำบอกว่า Bitcoin คือทองคำดิจิตอลนะครับ และเป็น เครื่องมือทางการเงินที่ถูกกฎหมายด้วยนะ มันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ช่วยให้คุณได้ผลตอบแทนแบบ เขียนว่าอะไรเนี่ย uncorrelated uncorrelated นะครับ ผมเชื่อว่านี่เป็นเครื่องมือที่คุณลงทุนแล้วรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น <laughs> ยังไงดิ หวาดกลัวนะ Bitcoin เนี่ย การลงทุน Bitcoin เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ <laughs> ความสวิง ความน่าตื่นเต้น ความแบบอันนี้มันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ โดยพอเขาพูดมาอย่างเงี้ย เหมือนเขา confirm ว่าอนาคตนะครับ Bitcoin จะไปได้ไกลมากกว่านี้ และตลาด ETF ที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมันจะเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอื่นๆ ที่นอกเหนือจาก Bitcoin นอกจาก Ethereum นะ มันจะมี ETF ตามมาอีกเพียบนะครับ เพราะว่าสถาบันทางการเงินเนี่ย มัน เข้าถึงเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นละ แล้วก็เริ่มมีการ เปิดกว้างมากขึ้นเนาะให้กับผู้คนได้เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เขา confirm เองจาก CEO นะว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยไม่ว่าจะเหรียญบิตคอยน์หรือเหรียญอื่นๆเนี่ยค่อนข้าง ดูดีเลยทีเดียวในอนาคตนะครับ แล้วมันจะไปได้ไกลนะ และล่าสุดนะครับกลต.ของสหรัฐนะครับ ได้ออกเอกสาร S1 นะฉบับสุดท้ายของ Ether ETF ภายในวันที่ 16 นี้หรือว่าวันนี้นี่เอง ก็คาดว่ากองทุน Spot Bitcoin ETF ที่ จะเปิดตัวให้กับซื้อให้กับทุกคนที่ซื้อขายเนี่ย น่าจะอยู่ในช่วงเดือน 23 กรกฎาคมนี้ หรือว่าอีกไม่กี่วันนี้นะครับ โดยแพลตฟอร์มล่าสุดที่ต้อง รวบรวมค่าธรรมเนียมที่ออกวางจำหน่ายเนี่ยจะต้องแบบเคลียร์ให้จบนะครับ โดยเขาบอกว่ากลุ่มแรกนะที่อนุมัติให้ เริ่มมีการซื้อขายสินทรัพย์ผ่าน ETF เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้ในช่วงวันที่ 23 พฤษภาคม หรือว่าวันที่ 23 เดือนที่แล้วนะครับ ก็จะมีใครบ้างนะ ก็จะมี BlackRock มี Grayscale มี Fidelity มี ARK Invest มี 21 Share เนาะInvesco Galaxy นะ มี VanEck นะครับ แล้วก็ Hashdex แล้วก็ Franklin นะครับ แล้วก็น่าจะมีอีกหลาย ๆ เจ้านะครับ ที่กำลังตามมานะ อันนี้ก็ถือว่า เตรียมตัวเลยครับสำหรับ Ethereum นะ โดยทางด้านคุณทอมนะ คุณทอม ดันเลวีเนี่ย ผู้จัดการจัดการพวก บริษัทการลงทุนคริปโตต่างๆ หรือว่า MV Global เนี่ยเขาได้บอกว่ากระแสเงินที่จะไหลเข้าสู่ Ethereum นะครับมูลค่าอาจจะสูงถึง 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะที่จะไหลเข้าสู่ Ethereum นะ อันนี้ก็ถือว่า สาย Ethereum หรือว่าเหรียญที่อยู่ใน chain ของ Ethereum อาจจะได้ ผล เขาเรียกว่าอิทธิพลในเชิงบวกด้วยนะผลลัพธ์ในเชิงบวก ในทางอ้อมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ น่าจะเยอะอยู่พอสมควรแหละ เพราะว่า มีคนต้องการเหรียญ Ethereum มากขึ้นนะครับ การใช้งาน chain มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ราคามันอาจจะไปได้ไกลพอสมควรนะ ในครั้งนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไป เดี๋ยวเราอาจจะได้อัปเดตเกี่ยวกับ Ethereum ETF Ether ETF เนี่ย ควบคู่กับ Bitcoin ETF ไปเรื่อยๆนะครับว่าสถานการณ์เป็นไงบ้าง ต่อมานะครับกลต.ประเทศไทยนะเตรียมปรับปรุงนะหลักเกณฑ์การนำสินทรัพย์ดิจิตอลเป็นสื่อกลางในการชำระสินค้าและค่าบริการ ผมว่า ประเทศไทยน่าจะใช้งานง่ายที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าเราใช้ QR code ในการสแกนจ่ายอะไรจนชินกันหมดแล้วเนาะในช่วงนี้ คนยุคใหม่แทบจะไม่ได้พกกระเป๋าตังค์กันแล้ว ไม่ได้พกเงินสดละ เวลาซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะสแกนจ่าย payment สินค้าไม่ว่าจะหลัก 10 บาท หลักร้อยบาท หลักพัน หลักหมื่น บางคน payment แบบหลักแสน จ่ายซื้อของหลักแสนเนี่ยมันก็ สแกน QR code กันได้หมดแล้วเนาะ และตอนนี้นะครับ ก็ทางกลต.เริ่มเปิดรับฟังนะ เพื่ออาจจะ support ในการเติบโตในข้างหน้าเขาบอกว่า support โครงการนะครับ เจ้าตัวโปรแกรมนะครับ โปรแกรม Payment Sandbox ของธปทนะ อันนี้ทางกลต.กำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อนะเราจะลุยต่อในลักษณะไหนเชิงไหน แล้วก็อนุญาตให้กับเหรียญอะไรบ้างที่สามารถซื้อขายได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นในอีก 5-10 ปีนะตอนนี้มันเริ่มไวขึ้นมากๆนะครับ ก็ถือว่า ถ้าประเทศไทย ปูพรมมาขนาดนี้ละ <laughs> ไอ้ digital wallet เรามันก็ต้องมาแล้วเนาะแต่ละคนในช่องเราอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ที่ดูกันอยู่ใน80 คนเนี่ยอย่างน้อยก็ได้คนละหมื่นละ มันต้องผ่านแล้วแหละนะถ้ากลตอนุมัติในเชิงนี้นะครับ แสดงว่าอะไรเขาปูพรมเพื่อ support ในพวกนี้มันจะตีคู่กันได้นะครับถ้าโยงเรื่องเข้าหากันเนี่ย ถ้ามันไม่ผ่านถ้ากลตไม่มีการอนุมัติเกี่ยวกับการ payment สินค้า หรือว่าชำระสินค้าหรือบริการเนี่ย ถ้าเขาออกมาเป็น digital wallet เนี่ย พอเขาใช้ได้แค่เจ้าเดียวคราวนี้โดนฟ้องนะครับ บอกไว้ตรง เฮ้ยทำไม digital wallet อันนี้ก็ digital wallet มันต่างกันตรงไหนทำไมใช้ไม่ได้นะ ก็จะกลายเป็นว่าประเทศไทยนะครับ ถูกจับตามองค่อนข้างเยอะนะ เกี่ยวกับ payment ผ่าน digital wallet หรือว่า currency หรือว่า CBDC ของเราเนี่ย ต่างประเทศมองว่าไอ้ digital wallet 10,000เนี่ยเขามองว่าเป็น CBDC ของประเทศไทยนะครับ ต่างประเทศเขามองอย่างนี้ เราก็ต้อง น่าจะต้องทำให้ดีมากๆนะครับ ถ้า ทำไม่ดีนี่โดนด่าทั้งโลกนะครับ ไม่ใช่คนอย่างเราๆอย่างเดียวนะครับ ต่างประเทศมองแล้วมีผล feedback กลับมาจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะ เขาจับตามองค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็รอติดตามนะว่าสถานการณ์ทั้งกลตเองทั้งรัฐบาลเองเขาสนับสนุนในเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหน support พวก digital asset consumer wallet อะไรพวกนี้ กับประชาชนได้มากน้อยเพียงใด แล้วก็สนับสนุนในทิศทางไหน นอกจากการซื้อขายซื้อและขายเก็บภาษีคริปโตอย่างเงี้ย <laughs> นอกจากนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่มันดูแบบ เจ๋งๆขึ้นมาหน่อยนะ ขนาดโดนัลด์ทรัมป์ยัง support หลายๆ อย่างไม่รู้ว่าพี่แกจะมาในลักษณะนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะเป็นในทิศทางไหนนะ ต่อมาครับมาอัปเดตนะ XRP นะครับ ตอนนี้ XRP vs กลตนะจะสิ้นสุดภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับ มิน่าราคาถึงไปได้ไกลนะเขาบอกว่าจบสักทีนะ กับ เขาเรียกว่ามหกรรมการ ฟ้องร้องนะครับของ XRP นะ ก็คือสู้กันมานานมากๆนะครับ น่าจะจบแล้วนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะดูออกนะว่าหน้าตาคนนี้คือใครนะ น่าจะเดาออกนะคนนี้คือใครนะที่เหลือนี่คือ XRP หมดเลยนะครับ ทางผู้บริหารทางหลาย ๆ เจ้านะเตรียม <laughs> จัดหนักจัดเต็มอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับ หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างของ XRP อันนี้ก็รอสรุปกันอีกทีนะ ล่าสุดนะครับ Breaking News นะครับ บอกว่า XRP เผยแพร่บน CME Group นะ ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ชั้นนำนะครับ ซึ่งมีปริมาณมากถึง 1.2 quadrillion นะครับ ดอลลาร์นะ เท่าไหร่เพื่อนๆลองไปแปลเอานะ quadrillion เนี่ยก็คือ เขาจับคู่กับสกุลเงินครับ XRP เนี่ย ปกติแล้วเขาก็จะพูดถึงมี Ether เนาะEther มี Litecoin มี Bitcoin นะ สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือ Ripple ครับXRP จับคู่กับสกุลเงินเหรียญต่างประเทศหลาย ๆ เหรียญนะ ก็ ถ้าขึ้นในบนชาร์ตของCME Group เนี่ย ผมว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับ XRP หลังจากนี้ น่าจะมีการคล้ายๆกับว่าเป็นสกุลเงินกลางเลยก็ได้ นะครับ ในการที่จะมา payment หรือว่าใช้งานในอนาคตนะ เลยตรงจุดนี้แหละผมดูว่า เฮ้ย เขาเอามาโชว์อย่างเงี้ย มันหมายความว่าไง CME Group นะ เป็น Market ต่างๆนะครับ ที่คอยอัปเดตแม้กระทั่งที่เราติดตามกันว่า ทางคุณเจโรมเนี่ยจะเพิ่มหรือลดอัตราดอกเบี้ยนะเราก็สามารถอัปเดตในนั้นได้ หรือว่าการประชุม FOMC ต่างๆนะครับ นี่แหละ ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ามันขึ้นมาขนาดนี้แล้วเขามีตารางจับคู่เหรียญ กับสกุลเงินต่างประเทศหลายๆ สกุลเงินเนี่ย เฮ้ย มันไม่ธรรมดาแล้วนะสำหรับ XRP เนี่ย ถ้าชนะผ่าน ชนะกลตได้นะครับ ผมว่าน่าจะ to the moon พอสมควร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ XRP นั้นพุ่ง to the moon นะตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับมาอัปเดตกันหน่อยนะ เกี่ยวกับน้องหมา Baby Doge นะ ก็มีพี่ๆหลายๆคนถามว่า Baby Doge มีอะไรอัปเดตบ้างตอนนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ เป็น Official Baby Doge นะ เป็น เกมนะครับ เป็นเกมนะ ผมก็เล่นอยู่ <laughs> หนุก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 กันไปนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ มันเป็นการกด tap อะเพื่อนๆเคยเห็นในที่เขากด ใน Twitter ปะที่เขาไป drop airdrop กันน่ะว่า เราจะได้เหรียญ airdrop กี่เหรียญเนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดูเลยแล้วกัน ชึบ ขออนุญาตนะครับ ชึบ สดๆเลย นี่ ผมก็ไปเล่นมา <laughs> อันนี้ของผมเองนะ ชื่อผมเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ย ชื่อผมเลยเนี่ย วิษณุเนี่ย ชื่อผมเนี่ย ตรงนี้ ผมก็ไปเล่นมานะครับ ผมก็ไปโหลดเล่นมาก็นิดหน่อยนะครับ มีทั้งหลายๆอย่างนะครับ Emperor Tab ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ earn รับเหรียญยังไงนะ เนี่ย ผมก็กด tap เนี่ย บวกทีละ5 5 5 พอขึ้นมาปุ๊บเก็บ status เก็บเหรียญตัวพาวเนาะเขาเรียกชื่อว่าพาวนะครับ พาวตัวนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ ได้ตามเลเวล เราก็มาซื้อเจ้าตัวคล้ายๆกับ NFT ตัวนี้ครับ และไอตัว NFT ตัวนี้มันเพิ่มอะไร มันเพิ่ม Profit ครับ Profit per house เนี่ย ในเนี้ย เนี่ย Profit per house ปุ๊บ หลังจากนั้นปุ๊บ ถ้าเราเก็บได้เยอะๆ เราก็มาตัว new card เนี่ย เราก็มาซื้ออีก <laughs> อัพไปสนุกสนุกนะ กดเพลินๆนะครับ ระหว่างแบบเรากังวลเรื่องกงเรื่องกราฟก็มากดเพลินๆ ไม่รู้ว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะ earn ให้เรายังไงนะครับ เนี่ยผมก็กดไปเพลินๆนะ <laughs> มือถือแบตหมดไม่รู้ตัวนะครับ อันนี้ก็สนุกสนานดีนะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ